ถนนราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าสาทรถนนสายเศรษฐกิจเส้นใหม่ คู่ขนานกับถนนวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกรองรับการเจริญเติบโตของกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีทำเลทองแห่งใหม่เส้นทางที่คับคั่งด้วยปริมาณการจราจรมากกว่า 80,000 คันต่อวันแหล่งรวมผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อสูงและหมู่บ้านจัดสรรระดับพรีเมียมจำนวนมาก ทุกๆวันการขยายตัวของเศรษฐกิจและชีวิตบนถนนราชพฤกษ์ ยังคงรุดหน้าไปไม่หยุดนิ่งแต่สิ่งอำนวยความสะดวกแหล่งรองรับการจับจ่ายใช้สอยและพื้นที่สำหรับชีวิตในวันพักผ่อนยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้คนในย่านนี้ เนื่องจากเล็งเห็นโอกาสและความต้องการในพื้นที่ของทำเลย่านราชพฤกษ์ บริษัทสุวรรณราชพฤกษ์ปาร์คจำกัดจึงเกิดแนวคิดสร้างโครงการนี้ขึ้นบริษัทสุวรรณราชพฤกษ์ปาร์คจำกัดเป็นกลุ่มธุรกิจที่มั่นคง ซึ่งมีพื้นฐานด้านการลงทุนในธุรกิจหลายประเภท ตั้งแต่อุตสาหกรรมสิ่งทอคือบริษัทสุวรรณอุตสาหกรรมปั่นทอจำกัดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้แก่บริสตันสุวรรณพาร์ควิลล์ สุวรรณทาวเวอร์สาทร และธุรกิจสนามกอล์ฟได้แก่ สนามสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ สนามกอล์ฟมาตรฐานระดับเอเชียนทัวร์เป็นต้น และนี่จึงเป็นที่มาของ The Circle ราชพฤกษ์จุดนัดพบแห่งความสุขของทุกชีวิตในครอบครัว
เนื่องจากดิฉันเนี่ยเติบโตแล้วก็ได้ทำธุรกิจอยู่ในย่านฝั่งธนมาโดยตลอดนะคะ ก็เลยทำให้เข้าใจว่าย่านนี้ยังต้องการแหล่งนัดพบหรือว่าเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของครอบครัว ก็เลยเป็นที่มาที่ไปให้เราริเริ่มโครงการ The Circle ขึ้นมา แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยดิฉันเป็นคนไม่ชอบตึกใหญ่ ๆ หรือว่าอะไรที่ ดูคับคั่ง ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคอนเซปต์ของโครงการ The Circle ที่ต้องการจะให้ทำโปร่งๆแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวเยอะๆค่ะ คำว่า The Circle เนี่ยแปลว่าวงกลมใช่ไหมคะ ก็ซึ่งคำว่าวงกลมเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นห่วงที่จะผูกพันสายใยของทุกคนในครอบครัวเนี่ยเข้าไว้ด้วยกัน เราก็อยากที่จะเป็น Circle ก็คือเป็นแหล่งรวมของทุกคนในครอบครัวให้มาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่เราค่ะ
The Circle ราชพฤกษ์ยังสามารถเข้าถึงได้ง่าย จากถนนสายหลักที่เชื่อมต่อความเจริญของกรุงเทพฝั่งตะวันตก หลากหลายสาย อาทิถนนรัชดาภิเษกสาทรตากสิน ถนนปิ่นเกล้าบรมราชชนนี พุทธมณฑล ถนนเพชรเกษม ถนนพระราม 5 นครอินทร์ ถนนวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษก อีกทั้งโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสีแดงที่จะมีขึ้นในอนาคต จะเชื่อมต่อการคมนาคมของย่านนี้ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น บนเนื้อที่กว่า 21 ไร่ The Circle ราชพฤกษ์คือ Lifestyle City โครงการแรกของกรุงเทพ ที่รวบรวมร้านค้า ร้านอาหาร และสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ในบรรยากาศของต้นไม้ใหญ่กว่า100 ต้น ให้ความร่มรื่นและบรรยากาศแห่งการพักผ่อนของครอบครัว ด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ ทั้งต้นกร่างหรือบันยันทรี จิกน้ำหรืออินเดียนโอ๊ก ฉนูนทองหรือดันเบอร์เจียไนเกรเซน โมกมันหรือไอวอรี่ ขานางหรือแลนส์วูด กระพี้จันทร์หรือไมเลเชียบรันดิเซมา รวมไปถึงต้นทองกวาวหรือไอออนวูดเป็นต้น โครงการประกอบด้วยที่จอดรถขนาดใหญ่กว่า 500 คัน รองรับรถได้มากกว่า 2,000 คันต่อวัน ให้ความสะดวกสบายกับผู้มาจับจ่ายและใช้บริการได้ไม่ต่ำกว่าวันละ 10,000 คน ด้านในมีร้านค้า ร้านอาหารและบริการต่างๆกว่า100 ร้านค้า ส่งผลให้เกิดมูลค่าทางธุรกิจหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 1,500 ล้านบาทต่อปี ด้วยคอนเซปต์ Lifestyle City ที่ออกแบบให้ The Circle เป็นเมืองศูนย์การค้าแบบเปิด ทุกร้านค้ามีอาคารเป็นอิสระของตัวเอง ตกแต่งตามสถาปัตยกรรมในรูปแบบที่แตกต่างกัน 3 สไตล์ ได้แก่ Thai Heritage ด้วยแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกของอาคารทรงไทยย่านนางเลิ้งและแพร่งภูธร ที่ให้ความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมและความอบอุ่นเอื้ออาทร European สถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปตอนใต้ สีสันสดใส ตัดกับดอกไม้สีสวยสดตลอดทางเดิน โมเดิร์น อาคารรูปทรง freeform สมัยใหม่ ตกแต่งด้วยกระจกและอลูมิเนียมแปลกตา สร้างจินตนาการไร้ขีดจำกัด นอกจากนี้ยังมีการแบ่งพื้นที่ตามประเภทร้านค้า ช่วยให้ผู้มาใช้บริการเลือกหาสิ่งที่ต้องการได้อย่างสะดวกสบาย ร้านอาหารและชิคคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่ ที่สุดแห่งความอร่อยจากแบรนด์ดังทั่วกรุงเทพ ผ่อนคลายสไตล์ชิคคาเฟ่และเบเกอรี่สุด hip แฟชั่นแอนด์บิวตี้ แต่งเสริมเติมสวย ด้วยสปาและซาลอนชื่อก้อง รวมถึงถนนแฟชั่นให้คุณช้อปปิ้งเสื้อผ้า เครื่องประดับอย่างจุใจ Education and Kids คุ้มค่าทุกช่วงเวลากับกิจกรรมเสริมสร้างปัญญาสำหรับคุณหนูๆ Services and Bank ธุรกรรมการเงินเพิ่มความสะดวกสบายตามติดทุกธุรกิจสำคัญ Sport Technology and Entertainment เสื้อผ้า อุปกรณ์กีฬา และแกดเจ็ตสำหรับครอบครัวอินเทรนด์ The Circle ราชพฤกษ์ยังมีลานกิจกรรมใหญ่ถึง 3 ลาน ได้แก่ Ivory Plaza Motion Square และ Family Space สำหรับใช้จัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งการส่งเสริมการขาย อีเวนต์ต่างๆ ในบรรยากาศที่ร่มรื่น กว้างขวาง ให้ทุกชีวิตในครอบครัวได้แบ่งปันความสุขอย่างคุ้มค่าได้ตลอดปี นอกจากนี้ ทางผู้บริหารได้กำหนด vision ให้ The Circle เป็นศูนย์รวมของชุมชน และมีนโยบาย CSR ที่ชัดเจน ที่จะเน้นสนับสนุนชุมชนโดยรอบโครงการ โดยแคมเปญแรกที่กำลังเริ่มดำเนินการคือ โครงการแบ่งปันไออุ่นแห่งรัก The Circle of Love เป็นศูนย์กลางการรับบริจาคเสื้อกันหนาวให้กับเด็กๆ ที่ขาดแคลน และวางแผนจะสานต่อโครงการสนับสนุนชุมชนต่อเนื่องไปตลอดทั้งปี ร้านค้าในเฟส1เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงทุกวัน โดยทั้งโครงการสามารถเปิดให้บริการพร้อมกันต้นปี 2554 นี้ The Circle ราชพฤกษ์ Lifestyle City แห่งแรกของเมืองไทย เมืองแห่งความครบครันแห่งไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย จุดนัดพบแห่งความสุขของทุกชีวิตในครอบครัว The Circle ราชพฤกษ์ The new meeting place for young family.
We love being in community malls like The Circle because they uplift their daily lives, and that's really what Starbucks is about. We'll bring welcoming baristas, and we'll bring a very happy third place with comfy chairs and place for people to meet and relax. And I think that's what a community mall is for people to hang out together and enjoy their lives in their own community.
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนชอบ mall ที่เป็นแนว lifestyle mall หรือ community mall นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เห็นเกิดขึ้นมามากนะครับในประเทศไทยนะครับ ซึ่งจริงๆผมว่ามันข้อดีหรือว่าจุดเด่นของห้างแบบนี้นะครับ มันก็จริงๆหลักๆก็คือเรื่องของที่จอดรถ เรื่องของ accessibility นะครับ หรือว่าการเข้าถึงที่มันง่ายกว่า mall ที่เป็น mall ใหญ่ ๆ นะครับทำให้บางครั้งเนี่ยโดยเฉพาะโซนที่มีหมู่บ้านเยอะๆเนี่ยนะครับ มันทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึงง่ายนะครับ การจอดรถอะไรต่างๆ เขาสามารถจะจอดรถได้แล้วก็เดินปุ๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ที่ชอบคอนเซปต์ของที่นี่นะครับ โดยส่วนตัวก็เพราะว่า ผู้เช่าแต่ละผู้เช่าเนี่ยจะได้เหมือนเป็นตึกของตัวเองนะฮะทำให้รู้สึกว่าการตกแต่งหรือว่าการออกแบบเนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่น ซึ่งมอลล์อื่นๆที่เราเคยอยู่หรือว่าที่เราเคยเห็นเนี่ยจะเป็นห้องที่ซอยติดติดติดกันนะครับทำให้มันมีข้อจำกัดในหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าสำหรับที่นี่นะครับก็ เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากตรงที่ว่าเราจะได้ตึกหนึ่งเป็นของเราเองนะฮะการตกแต่งอะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ceiling ของฝ้าอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเล่นได้มากกว่ามอลล์อื่น ๆ นะครับ
ความเป็น Lifestyle City ของ The Circle เนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงกับแนวทางการดำเนินธุรกิจของ S&P ซึ่งต้องการจะเป็น Local Favorite ให้บริการกับ ผู้บริโภคในแต่ละชุมชนได้อย่างเต็มรูปแบบ เนื่องจากว่า ความเป็นไลฟ์สไตล์ทำให้ ผู้ที่มาใช้บริการสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่เต็มความต้องการของพวกเขา
ที่ตั้งของ The Circle นะคะล้อมรอบไปด้วยหมู่บ้านที่มีกำลังซื้อสูง แล้วก็ เป็นถนนที่มีศักยภาพในการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเบียสุก็เห็นโอกาสที่ดีอันนี้นะคะที่เราจะได้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเก่าของเรานะคะได้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังขยายฐานลูกค้าใหม่ได้มากขึ้น อีกทั้งเราก็ยังเป็นโอกาสที่ดีในการเปิดตัว Vista Cafe นะคะร้านเบเกอรี่เพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง ให้กับคนแถวฝั่งธนได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
เนื่องจากว่า ทางครอบครัวผมนะครับได้เปิดร้านมาเรียพิซเซเรียราชพฤกษ์นะครับบนถนนราชพฤกษ์เหมือนกันเนี่ยนั้นเราก็จะมีความคุ้นเคยกับถนนเส้นนี้เนื่องจากว่าถนนเส้นนี้มีหมู่บ้านเยอะมากนะครับมีโรงเรียนด้วย เป็นถนนเส้นใหม่ที่ตัดผ่านเพื่อไปถึงรัตนาธิเบศร์ได้นะครับ เราก็มองว่าถนนเส้นนี้มีศักยภาพมากเลยนะครับพอได้เห็นว่ามี The Circle ราชพฤกษ์มาเปิดเนี่ยก็ไม่ค่อยจะ ลังเลสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าทางรถที่มาสามารถมาตั้งแต่สาทรได้มาบางบัวทองเพชรเกษมมาจากทางเซ็นทรัลปิ่นมาจากปิ่นเกล้าได้เนี่ยฉะนั้นก็เชื่อว่าที่นี่มีศักยภาพพอสมควรจะสังเกตได้จากเช่น บนถนนเส้นขาออกซึ่งโครงการอยู่บนขาออกด้วยนะครับนะเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยฉะนั้นตอนเย็นๆแน่นอนเนี่ยทุกคนก่อนกลับบ้านเนี่ยจะต้องแวะโครงการนี้แน่นอนนั้นเชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็นจุดทำเลทองจุดหนึ่งเหมือนกันครับ
ผมคิดว่านี่เป็นความแปลกใหม่อันหนึ่งนะครับ ซึ่งโครงการอื่นไม่มี นะครับ แล้วความแปลกใหม่อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวดึงดูดได้สถาปัตยกรรมที่มีอยู่ก็คือแบบ modern เอยแบบยุโรปหรือแบบไทยที่กำหนดเนี่ย ดูรูปร่างหน้าตาก็สวยงามนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทำให้คนที่จะมาใช้บริการใน community mall แห่งนี้จะมีความรู้สึกว่ามีความหลากหลายและดูเดินน่าเดินแล้วไม่เบื่อ
โครงการฉลาดนะครับ แล้วก็เข้าใจความต้องการของลูกค้า การ จัดสรรห้องต่างๆ ในรูปแบบ ของร้านค้าต่างๆ แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าลูกค้าชอบ เพราะว่า ไม่ได้เป็นการ ไล่ลูกค้าขึ้นไปอยู่ชั้น 2 หรือชั้น 3 นะครับ แต่มันเป็นการทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสอยู่บน ground floor เท่าๆกันทุกร้าน เข้ามาแล้วจะมีความรู้สึกว่า ก็มีสถาปัตยกรรมที่ แตกต่างกันออกไป แล้วก็ เราไม่ได้ไปอยู่เหมือนศูนย์การค้าที่แบบ ขึ้นมามีตึก 2 ชั้น 3 ชั้น แล้วก็เข้าไปเดิน ก็ให้บรรยากาศที่แบบแปลกออกไปอีกแบบหนึ่งก็ ผมว่ามันก็เป็นจุดที่ดึงดูดแล้วก็ สร้างสีสันในการเข้ามาใช้บริการได้เยอะพอสมควร